ถ้าต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วไม่ได้อยู่กรรม สึกขาลาเพศออกไปอันนี้เป็นภัยต่อ ชีวิต หลวงพ่อใหญ่วัดพิษได้ปรารภให้รุษยานุศิษย์ทั้งหลายฟัง ว่ามีโยมคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อ ผู้ชาย เมื่อมาถึงแล้วก็มากราบกราบเสร็จแล้วก็ พิไลลำพันธ์อะไรอาวรณ์ ลักษณะนั้น โอ้ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอ้ย ก็ผมมีโอกาสได้บวช เมื่อบวชแล้วก็ได้พรรษาอย่างตามไปแล้วตามสมควรเลยสึกขาลาเพศไป เมื่อสึกขาลาเพศออกไปแล้วก็ได้ไปแต่งงาน มีครอบมีครัวมีลูกมีเต้า แต่การครองเฮือนจักเป็นอะไรนี่หลวงพ่อเอ้ยจะเป็นลำบากลำบนกระดอกกระเดือ ผมบ่ป่วยเมียก็ป่วยเมียบ่ป่วยลูกก็ป่วยสลับกันอยู่จังสิ หลังเถื่อสัตว์ของเลี้ยงที่เลี้ยงไว้ก็ตายขน่อย จากมันเป็นอีหยังมันคือลำบากลำบนกระดอกกระเดือแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอ้ย ว่าจังสิได้นี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านวิเคราะห์วิจัยพิจารณาดู ก็รู้ว่า โยมคนนี้บวชคราวนั้น ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ยังไม่ได้อยู่กรรมเลย สึกขาลาเพศออกไปไปมีครอบครัว บาปมันก็เลยให้ผลอย่างนี้ เห็นไหม เมื่อหลวงพ่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็เลยพูดกับโยมว่าพอออก หลวงพ่อว่า เอาจังสีสา แล้วให้แล้วหน้าแล้ว เฮากับบ่มีการมีงานอีหยังหลาย หลวงพ่อว่าบวชอีกสา เมื่อบวชแล้วก็ไปเข้าปริวาสกรรมนำครูบาอาจารย์เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเข้ากรรมหลายอยู่ เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ ออกจากหั่นก็ไปเข้าบ่นั่นออกจากนั่นไปเข้าบ่นี่ ปฏิบัติธรรมไปนำ จนกว่าจิตใจสบายสบาย เมื่อจิตใจสบายดีแล้วคันจำเป็นสิสิกจังสิก การครองเรือนอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมโยม หลวงพ่อเพิ่นว่านาคิดบัญญัติโยม ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเพิ่นเห็นชัด เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเว้าปันฟัง หลวงตาจึงได้ขอคิดโอ้ย หลวงตาสอนนักธรรมเอกบอกว่าโบราณโง่ หลวงตานี่ดับเบิ้ลโง่ ฝากโง่อีกโง่ก็โบราณ เห็นบ่ หลายหลายเรื่องหลายหลายอย่างบวกกันเข้าแล้ว บุญเข้ากรรมนี่ได้ประโยชน์มาก สรุปลงสั้นๆได้ทั้งครูบาอาจารย์ได้ศึกษาพระธรรมวินัยไปด้วยได้เข้ากรรมปฏิบัติธรรมไปด้วย เห็นบ่ แล้วก็ส่งผลให้แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระธรรมวัดสวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาครูบาอาจารย์มาจากตรงนั้นตรงนี้ก็พูดธรรมะปรารภให้ฟังอะไรต่างๆประโยชน์มากมายมหาศาล นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงนำเรื่องของการ ประโยชน์ของการเข้าอยู่ปริวาสกรรม โบราณบัณฑิตท่านคิดอย่างลึกซึ้ง จึงได้มีบุญเข้าปริวาสกรรมขึ้นมา ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าที่ใดๆส่วนมากปฏิบัติธรรมในรูปของปริวาสกรรมทั้งหมด มีน้อยที่ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวไม่มีปริวาสกรรม ส่วนมากแล้วเนี่ย หลวงตานี่ ไม่ได้ค่อยอยู่วัด ถ้าสมัยแต่ก่อน เพราะอะไร เพราะครูบาอาจารย์ท่านนิมนต์ไปปรารภธรรมะในงานปริวาสกรรมนี้เอง แล้วก็หลวงตา เห็นพระแม่ครูบาอาจารย์ท่านเอาใจใส่ ก็เลยสนับสนุนส่งเสริมตามเหตุอันสมควร อันนี้ก็เลยมาปรารภปันฟังว่าประโยชน์มากมายมหาศาลเนอะ แต่ต้องอยู่ให้ถูกต้องนะครูบาอาจารย์ ถ้ายังไม่มั่นใจสงสัยอยู่เอ๊ะเราปกปิดกี่ราตรีสมมติว่ามันต้อง หรือเราต้องหรือเปล่า ยังไม่มั่นใจถ้ายังไม่มั่นใจหรอกเข้าปริวาสเถอะมันจะบอกเอง อยู่กี่ราตรี สมมติว่ามีใครถามตอบได้เลยอยู่จนบริสุทธิ์ เห็นไหม บริสุทธิ์มันเป็นอย่างไร บริสุทธิ์แล้วถ้านึกถึงอาบัติ มันจะอิ่มใจ อิ่มใจ มันจะเบาใจ เบาใจ มันจะแช่มชื่นเบิกบานใจนั้นคือบริสุทธิ์ แต่ถ้านึกถึงอาบัติตั้งแต่บวชมาจนถึงวันนี้สมมติ สงสัย คราวนั้นอย่าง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 นั้น เอ๊ะคราวนั้นมันต้องเออมันต้องปกปิเกียรตีนับไม่ได้ จำไม่ได้อะไรต่างๆก็ตาม ลักษณะนี้อยู่ปริวาสเรื่อยไป อยู่เรื่อยไปไม่ต้องขึ้นมานัด สมมติว่า วัดศรีสงครามของเรานี่สามราตรีเราก็สามราตรีเราก็ปฏิบัติธรรมต่อไม่ขึ้นมานัด แล้วก็ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่ขึ้นมานัด จนมันสบายใจ นึกขึ้นมาทีไรอิ่มใจนึกขึ้นมาทีไรสบายใจนึกขึ้นมาทีไร แช่มชื่นเบิกบานใจมันเบาใจสบายใจ นั้นแหละคือบริสุทธิ์แล้วก็ขึ้นมานัดเมื่อขึ้นมานัดหกราตรีหรือเผื่อไว้หนึ่งราตรีสองราตรีก็ตาม ค่อยอัพภานกรรมในสงฆ์วีสติวรรค ถูกต้องตามพระธรรมวินัยแล้วก็บริสุทธิ์เมื่อบริสุทธิ์แล้ว เราจะไปเข้าปริวาสกรรมอีก ปฏิบัติธรรมสามารถบรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานได้ เห็นไหม ประโยชน์ของการอยู่ปริวาสกรรมมากมาย ถ้าเราอยู่อยู่อยู่บริสุทธิ์แล้วเราไม่อยากขึ้นมานัดเราจะไปทำต่อไปก็สามารถบรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานก็ได้ แต่ไม่ถึงพระอรหันต์ มากที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอนาคามี อริยบุคคล ถ้าเคยต้องอาบัติมาก่อนแล้วปฏิบัติธรรมไปเป็นอย่างนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสพารามย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกอยากให้ศิษยานุศิษย์เข้าใจในเรื่องการอยู่ปริวาสกรรม เพื่อจะได้เผยแผ่พระศาสนาให้มันถูกต้อง อันนี้จะขอปรารภ เอา